เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอน ษณอนงค์ คำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์
สืบสานศาสตร์โบราณ สนับสนุนโดย ไฮแลนด์มาริไทม์ ทัดดาวการยาง อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์เช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้การพยากรณ์กับราศีต่างๆค่ะ ก็ต้องมาฟังกันว่าจะเป็นยังไง
คือเรียกยังไม่ค่อยจะถูกนะคะ
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าไม่ไม่ได้เรียน คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะอธิบายถึงว่าราศีเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ในการพยากรณ์ แต่ว่าไม่ใช่เป็นสิบสองนักษัตร
ค่ะ
หรือเป็นราศีเมษหรือเป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่ตัวนั้นนะคะแต่เป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณภาพของราศี
อ๋อ ค่ะ อืม
มากกว่า เวลาเราหยิบดวงเราขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะแน่นอนเราจะเห็นเป็นรูปลักษณะเป็นกากบาทอยู่ตรงกลางนะ เป็นกากบาทอยู่ตรงกลาง อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าราศีทวาร
ค่ะ
นะ ที่เป็นลักษณะกากบาท ก็คือที่อยู่ในกากบาทอันนั้นน่ะคือราศีเมษ กรกฎตุล
อื
แล้วก็มังกร
ม ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าราศีทวารหรือราศีชั้นที่หนึ่ง ทีนี้พอต่อจากราศีทวารไปเนี่ยมันก็จะมีขีดดวงไปอีกสองราศีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ต่อจากราศีทวารเนี่ยเขาเรียกว่าสถิระราศี
อืม
นะเราไม่ต้องไปจำศัพท์เรียกว่าราศีที่มั่นคงก็แล้วกัน
ค่ะ
ราศีใช้งาน
ก็คือเป็นราศีที่หนึ่ง ที่สี่
ราศี
ที่เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ที่สิบ
ไม่ใช่สิคะ
ใช่ไหมคะ
ราศี
มันถ้านับตามเข็มนาฬิกา
อ๋อหน้าตามอ๋อ
มันอยู่ที่เลขหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ นะคะ ก็เป็นลักษณะ คือต่อจากราศีทวารมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องนับทวนเข็มนาฬิกา
<clears throat> อ๋อใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ ก็คือจากราศีทวารไปเนี่ย ก็จะเป็นที่ ถ้าเข็มนาฬิกาเนี่ย ก็จะเป็นที่เลขสิบเอ็ดสิคะ ใช่ไหมคะ ที่เลขสิบเอ็ด
อืม
แล้วก็ที่เลขแปด
ค่ะหมายถึงว่าถัดมาข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลข เลข เลขสิบเอ็ด แล้วก็เลขแปด นะ แล้วก็จะไปที่
เลขห้า
อ่า แล้วก็ไปอีกทีหนึ่งก็คือที่เลขสอง
เลขสองค่ะ
ใช่อันนี้คือเขาเรียกว่าราศีชั้นที่สอง
อืม
นะ ราศีชั้นที่หนึ่งคือราศีทวาร
ค่ะ
ราศีชั้นที่สองคือถัดจากราศีทวาร
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปอีกอันหนึ่งมันก็คงไม่มีอะไรที่จะเหลือแล้วก็คือราศีชั้นที่สาม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเรานับนะคะ ราศีทวารเนี่ยจะมีเมษนะ กรกฎ ตุล แล้วก็มังกร อันนี้คือราศีทวาร
ค่ะ
ชื่อราศีนะ กับสิบสองราศี แล้วก็ราศีพฤษภ ราศีสิงห์
ค่ะ
ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกุม เป็นราศีชั้นที่สอง ราศีเมถุน ราศีกัน ราศีธนู แล้วก็ราศีมีนเป็นราศีชั้นที่สาม
ค่ะ
แต่ทีนี้ไม่ได้หมายความว่าคำว่าที่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหมายความว่าโอ้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไม่ใช่อันดับ แต่มีความหมายถึงชั้นที่นะคำว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยหนักเหมือนต้องปะทะหมดทุกอย่าง
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราคือเราจะเหยียบอะไรเนี่ยเราเหยียบอันหนึ่งขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือมันก็น้ำหนักมันก็จะลงเยอะอะไรมันก็ตั้งตั้งใจเยอะอะไรมันก็ต้องเน้นเพราะเราทำครั้งที่หนึ่งเนี่ยความตั้งใจมันจะเยอะมากเลยถูกไหมฮะทำอะไรก็ตามที่ครั้งแรกเนี่ยแล้วก็จะเป็นการวิ่งเต้นสุดกำลังปะทะทุกอย่างต่อสู้อุปสรรคหัวชนฝานี่คือความหมายของราศีชั้นที่หนึ่งหมายความว่าลัคนาใครสถิตอยู่ที่สี่ราศีนี้คือเอาให้ถึงที่สุดเนี่ยต้องทำให้ได้ต้องวิ่งเต้นต้องต้องไปถึงตรงนั้น
อืม ค่ะ ดื้อด้วยไหมคะอาจารย์?
อ่าทำนองนั้นนะคือดื้อจะมีความคิดเห็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้แล้วก็คือมันก็จะไปถึงผลสำเร็จเพราะนั้นบางตำราก็จะบอกว่าราศีทวารเป็นราศีการประสบผลสำเร็จแต่ความจริงมันมีมาความหมายว่าเราเนี่ยแบบตั้งใจเน้นดึงดันเหมือนอะไรที่เป็นครั้งแรกเนี่ยมันต้องตั้งใจมันเป็นที่ประทับใจประทับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือวิ่งเต้นเนี่ยคือราศีชั้นที่หนึ่งซึ่งในหลักของพยากรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเรือนทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นเรือนของเพื่อนฝูงเรือนที่บ้านบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยานพาหนะถ้าอยู่ในราศีนี้แล้วเนี่ยมันเสมือนหนึ่งว่าต้องวิ่งเต้นเอาให้ได้มันเป็นครั้งแรกของชีวิตมันจะต้องเหมือนกับเรือนทรัพย์เนี่ยถ้าเรือนทรัพย์อยู่ตรงนี้เป็นคนที่จะต้องขยันขันแข็งในการหาทรัพย์วิ่งเต้นในการหาทรัพย์ถ้าเป็นกรรมะถ้าเป็นเรือนการงานหมายว่าหน้าที่การงานฉันต้องเอาให้ดีที่สุดคือปักหลักถ้าเป็นเรือนคู่ฉันก็ต้องให้ดีที่สุดเลยเลือกมากนะเลือกมากเอาให้ดีที่สุดหรือถ้าสมมุติว่าเลือกได้แล้วผู้ใหญ่เลือกให้แล้วก็จะต้องพยุงชีวิตสมรสไปให้ให้ดีที่สุดคือมันเป็นการมุทะลุก็ไม่ใช่ไม่เชิงแต่ว่ามันดึงดันไปให้สำเร็จมันเป็นการวิ่งเต้นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมันสำเร็จเป็นการเน้นเป็นการจงใจเป็นราศีที่เปรียบเสมือนเวลาเราเขียนอักษรลงไปเนี่ยมันลงอักษรหนักเหมือนหมึกแรกที่ลงมันจะหนักเข้าใจนะเรียกว่าราศีชั้นที่หนึ่งคือเน้นหนักนะฮะสมมุติว่ามีดาวบาปเคราะห์สถิตอยู่ที่ราศีทวารนะราศีราศีชั้นที่หนึ่งเนี่ยคนนั้นเป็นคนที่แตกหักเป็นคนที่พูดจาอะไรผงผางคือแตกหักได้ง่ายและเป็นคนที่ไม่ไว้หน้าใคร
อืม อืมค่ะ อืม
นี่ถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์เช่นจะมีดาวเสาร์ดาวราหูดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในราศีเหล่านี้นะเป็นคนที่บางครั้งติดจะเอาตัวเองเป็นหลักด้วยซ้ำไปนะถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์ถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์นะก็หมายความว่าถ้าเป็นดาวศุกร์นี่ก็ติดสุดๆนะคือติดสุดๆคือยังไงฉันก็เอาของฉันแบบเนี้ยดื้อๆฉันแบบเนี้ยแต่ว่าก็เป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนคือไปในทางตรงข้ามกับดาวบาปเคราะห์
อื
นะคือลักษณะเป็นอย่างนี้เป็นคนเซนซิทีฟง่ายคือเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่โอ้โหสัมผัสปั๊บดูหนังเรื่องนี้ประทับใจมากใครมีสุภเคราะห์ที่ประทับใจง่ายมากถ้าใครทำดีด้วยคืออันนี้ถ้าพูดไปแล้วมันเป็นรหัสของชีวิตที่จะตรวจดูในดวงชะตาแต่ละคนถึงแม้ว่าเราจะอ่านดวงไม่เป็นแต่เราจะดูได้จากดวงดาวที่สถิตอยู่ในราศีต่างๆกับภพนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้มันเป็นเคล็ดราศีชั้นที่สองราศีชั้นที่สองเป็นราศีที่ใช้งาน เอาจริงเอาจังมีเหตุมีผลทำอะไรรอบคอบเหมือนกับว่ามันผ่านการสัมผัสแรกเหมือนผ่านว่ามีลูกคนแรกตั้งใจหน่อยลูกคนที่สองอ่ะรู้ละเป็นยังไง เหมือนกันราศีชั้นที่สองนี่หมายความว่า มันทำไปด้วยความรู้และรอบคอบมีบทเรียนมีประสบการณ์ นั้นราศีชั้นที่สองจึงสามารถใช้งานได้จริงราศีชั้นที่หนึ่งอาจพลาดได้หรืออาจจะแบบวิ่งเต้นไปหัวชนฝาอะไรอาจจะเกินความพอดีไปแต่ราศีชั้นที่สองเสมือนมีประสบการณ์แล้วเสมือนหนึ่งนะคะ บุคคลที่มีลัคนาราศีพฤษภก็ดีราศีสิงห์ก็ดีราศีพิจิกก็ดีหรือว่าราศีกุมจะเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วโลจิกยืนอยู่บนความเป็นจริงต้องไม่มีไม่มีดาวอื่นมันเยอะกว่านะหมายความว่าเอาลัคนาก่อนเลยว่า
ค่ะ
ถึงแม้จะหลงไปยังไงแล้วแต่ต้องดัดมายืนอยู่ในเหตุและผลก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นจะพูดกับคนสี่ราศีนี้ใช้เหตุผลอย่างเดียว
ค่ะ
นะจะจะเหตุผลหว่านล้อมยากขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนว่า ดื้อขนาดไหนนะแต่ท้ายที่สุดก็จะจบด้วยเหตุผล
อืม
นะในสี่ราศีนั้นเขาบอกว่าโดยมากคนสำคัญสำคัญนะหรือแม้กระทั่งพระอริยะหรือพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าจะสถิตอยู่ในราศีที่ที่เป็นเขาเรียกว่าสถิระราศี
อืม ค่ะ
ราศีที่เสถียรนะคะเสถียรเป็นราศีที่รอบคอบมั่นคงซึ่งมากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับดวงดาวคราวนี้ที่น่าสนใจที่สุดคือราศีชั้นที่สามราศีชั้นที่สามเนี่ยได้แก่เมถุนเมถุนก็คนคู่ ราศีกันก็ผู้หญิงนะราศีธนูก็ครึ่งม้า นะครึ่งคน ราศีมีนก็เป็นราศีที่สิ้นสุดของสิบสองราศี
ค่ะ
สังเกตไหมคะมันเป็นราศีที่มันก่อให้เกิด สอง คำว่าสอง
อืม
สองคนนะครึ่งหนึ่งนะคนละครึ่งนะผู้หญิงก็ลังเลนะน้ำก็โลเล มันเป็นราศีของ
อืม
ไม่แน่นอน นะมันบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเรือนกัมมะของเรานะคะอยู่ใน ราศีชั้นที่สามเปลี่ยนงานบ่อย
อื
นะ
ม
ถ้าปัตตนิของเราอยู่ในราศีชั้นที่สาม ก็จะมีคู่มากกว่าเรียกว่ามีคู่มากกว่ามากกว่าสอง
อืม
นะมากกว่าสองคือทำอะไรเนี่ยสองครั้งขึ้นไป ถ้าสมมติดวงดาวทั้งหมดเลยเนี่ยรวมแล้วสิบสองดวงรวมลัคนาเป็นสิบสามส่วนใหญ่แล้วเรามาวัดเลยมาเขย่าเขย่าดูเนี่ยวัดดูว่ามันอยู่ในราศีใดมากที่สุด ถ้าอยู่ในราศีชั้นที่หนึ่งมากที่สุด คุณทำอะไรคุณต้องระวัง หากไม่ยอมงอ คุณจะต้องวิ่งเต้นไปหมดทุกอย่าง คุณจะเหนื่อยมาก คุณต้องทำให้มันดีที่สุด คุณทำอะไรคุณจะประทับใจง่ายมาก ประทับใจแบบว่าเรียกว่าโป๊ะเทะลงมาเลยอย่างเงี้ย คือเหมือนกับครั้งแรกจะต้องทำให้มันดีที่สุด นั่นคือในทุกเรื่องนะคะ
ค่ะ
ถ้ารวมเขย่าออกมาแล้ว ดวงดาวของคุณสถิตอยู่ในราศีชั้นที่สองมากที่สุด คุณนี่เป็นคนมีเหตุผล
อืม
ทำอะไรของคุณไม่ช้าไม่เร็ว แต่ว่าสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเอง สามารถนำตัวเองได้อยู่คนเดียวได้ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ถ้าของคุณเนี่ยสถิตอยู่ในราศีชั้นที่สาม มักจะทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวเดี่ยวๆนะไม่ค่อยได้ จะต้องมีคนมีที่ปรึกษา มีคนใกล้ชิด มีคนชี้แนะ มีคนนำแนวทาง คือไม่ว่าจะเป็นดวงชายดวงหญิงเนี่ย ช่วยตัวเองได้น้อยที่สุด
อืม
นะแต่ว่าอาจจะใช้สมองอาจจะไปเด่นด้านอื่นนะฮะ แต่จะประเภทนี้ว่าห้าวหาญโจรทะยานบุกเดี่ยว เดียวดายเหมือนราศีชั้นที่สองเนี่ยไม่มี แล้วมักจะลังเล
อืม
แล้วเราก็จะทายกันว่าดวงดาวคุณเนี่ยส่วนใหญ่สถิตอยู่ในราศีชั้นที่สามคุณทำอะไรอะครั้งที่สองจะดีกว่าครั้งที่หนึ่ง แล้วมักจะได้ในครั้งที่สองครั้งที่สาม หรือว่ายิ่งแก่ตัวไปก็อาจจะยิ่งดียิ่งดี เจ็บตัวมาหลายครั้งก็จะยิ่งดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมฮะ คือมันสามารถบอกเรียกว่ารหัสชีวิตของคนได้เลย ในในเรื่องของราศีสามชั้นเนี่ยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของราศีสามชั้น มันก็จะมีบอกว่าไปใช้ในเกี่ยวกับดาวจันทร์ เมื่อดาวจันทร์สถิตในราศีสามชั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไร ซึ่งใช้ในการพยากรณ์อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะคะจะดูดวงไม่เก่ง
ค่ะ
แต่ว่าแม่นในเรื่องของราศีทวาร หรือว่ารวบดวงดาวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ในราศีใดมากที่สุด จะทำอะไรมันจะต้องเกี่ยวอะไร แล้วก็แม่นในเรื่องของภพ
อืม
นะ ซึ่งในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะพูดในเรื่องของภพ เรื่องของดาวจันทร์
ค่ะ
นะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น มันเป็นเคล็ดในการดูดวงนะคะ บางทีคนส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตสังเกตเวลามาดูดวงเนี่ยนะคะ จะไม่บอกอะไร แน่จริง ทายมาสิ
อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็คือเป็นหมอต้องรู้หมดสิว่าฉันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
คือถ้าเราตรวจทั้งตัวเนี่ยแหม เราเจ็บนิ้วอยู่อย่างเงี้ย โอ้โห เสียเวลาเปล่าๆ
ค่ะ
สู้คุณบอกไปเลยคุณเจ็บนิ้วนะ นะ อาจารย์เจอมาถึงก็ทายไปสิ อาจารย์ก็จะทายเฉพาะเรื่องราศีเนี่ยแหละค่ะชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง
อืม
ชั้นที่สาม บอกคุณเป็นคนลังเลทำอะไรครั้งที่สองอะสำเร็จ
ค่ะ
ดูเท่าไหร่บางที
อืม
คิดว่าคุณเป็นคนนี้ แต่คุณเป็นคนอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยแสดงว่าดาวทั้งหมดอยู่ที่ราศีชั้นที่สามคุณเป็นคนที่แบบจะสอบอะไรนั้นมันต้องแบบสองครั้งขึ้นไป
ค่ะ อืม
อ่ะ แต่ถ้าเกิดดูราศีทวารนะคะ หมายถึงว่าภพแห่งการศึกษานะ หรือว่าดาวอุตสาหะ หรือว่าภพแห่งการศึกษาเนี่ย กรรมะดาวการศึกษาเนี่ย ดาวเจ้าเรือนแห่งกรรมะไปสถิตอยู่ราศีทวาร เราก็จะบอกคนนี้เป็นคนมุ่งมั่น คุณจะสอบอะไรคุณต้องสอบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระวังจะเป็นโรคเครียดอะไรเงี้ย ก็จะใช้วิธีอย่างนี้แทน
ค่ะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่บอกอ้าวดูจากไหนเนี่ย หมอเดาหรือเปล่า ไม่ค่ะ มันมีหลักในการดูในเรื่องของราศี
อืม ก็เป็นหลักวิชาล้วนๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับคนบางทีมาให้ดูดวงเนี่ย ต้องคิดก่อนว่าเราให้ ให้รายละเอียดกับอาจารย์มากแค่ไหน ก็ได้รายละเอียดกลับไปมากแค่นั้นเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นแบบว่าดวงที่แบบว่ามีดาวสถิตอยู่ครบราศีทวารนี่นะคะ เขาจึงเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค คือดวงของพระราม
อืม
คือแบบมันต้องให้ดีที่สุดนะมันต้องกันที่สุดเดินออกเมืองก็ออกเมืองคือสิบสี่ปีฉันก็ออกยกให้คนอื่นไปเลยเลยตัดสินใจเด็ดขาดอย่างเงี้ยลงราศีทวารก็เลยเหมือนกับมักจะเจอเหตุการณ์อะไรทำนองนี้บ่อยๆนะหักเหชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงที่สอง มาดูเรื่องภพต่างๆ แล้วก็ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ไหน